จ้าเอ๋ รถคันนี้เท่มากเลย
รถลุงหนวดครับรถประจำ
<laughs> ใช่ค่ะ ขอตั้งลงก่อนค่ะ <laughs> เพื่อความปลอดภัยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ตอนนี้น้องก็อยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ไอ้บ้านสวนเชฟเก่งครับ
บ้านสวนเชฟเก่งนะคะ พอดีว่าวันนี้
มาพอดี
มาถ่ายงานที่บ้านสวนเชฟเก่งนะคะ แล้วก็ ถือ ให้พี่ตั้มถือกล้องให้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขออนุญาตพี่ตั้มอีกวันหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณค่ะ เชฟเก่งมาแล้วค่ะ อยู่นู่นค่ะ นู่น
เชฟของเรา
ส่วนตอนนี้คือเรามาทักทายทีมงานหาปลาเราก่อนนะคะ พอดีว่าวันนี้เราจะมาทำ หมูกระบอกไม้ไผ่ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ เขาเรียกว่าหมูส้มเหรอพี่
ใช่ใช่แต่เราจะทำใส่กระบอกไม้ไผ่
อ๋อแต่ อ๋อ น้องก็ไม่เคยกินนะคะ ตอนนี้เรามาท้าทาย
ใช่
คนที่จะทำ
ครับ
เชฟของเราอีกคนหนึ่งค่ะ ลุงหนวดค่ะ
วันนี้จากพรานปลาเป็นเชฟครับลุงหนวดอันนี้เชฟเก่งของเรา
นี่ ใช่ <laughs> อันนี้เชฟเก่งของเราค่ะเพิ่งตื่นหรือเปล่าคะพี่
<laughs> ครับ
<laughs> อันนี้น้องก็เพิ่งเลิกงานนะคะ อยู่ไหนคะ
ลุงหนวดไปไหนแล้ว
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะลุงหนวดกำลังเหลามีดอยู่ค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้โห มีด
เดี๋ยวต้องขอมีดเชฟแล้วครับผมเชฟขอมีดกับเขียง
กำลัง
นี่นะคะอันนี้คือห้องครัวใช่ไหมพี่
หน่อยครับ
ใช่ครับ
อันนี้คงไม่ใช่อาหารน้องนะ
ไม่ใช่อันนี้คืออาหารนู่นอาหารพวกนี้ครับ
คุณนู้นนะคะ
อยู่ด้านนู้นเดี๋ยวให้น้องมดพาไปชม ไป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 
อ๋อค่ะ ตอนนี้ได้ยินข่าวว่าพี่เก่งเลี้ยงหมูป่าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ หนูจะพาทุกคนไปดูนะคะ อ้าวเชฟเก่งคนนั้นคือใครอ่ะ
คุณพ่อ
อ๋อ พ่อพี่เก่งนะคะ
ครับ มีเยอะแยะครับบ้านสวนครับเจ็บเก่ง
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เห็นไก่อันนั้นด้วยอ่ะ ไก่ที่หัวเล็กๆอ่ะ
ไก่ต๊อก ไก่ต๊อกไปไหนแล้วเดี๋ยวอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อ โอ้นี่ไงหมูป่า หมูป่าที่นี่ดุไหมพี่
ไม่ดุครับไม่ดุ
ไม่ดุนะคะ
หมูป่าหมูป่า
นี่ทุกคน นี่หมูป่า
หมูป่าไหนไก่
เลี้ยงกับไก่อย่างนี้เลยเหรอ
ครับไก่มันเข้าไปแย่งหมูป่ากิน หายไปหลายวันเพิ่งมาครับนี่
โอ้ พี่เต้า
ครับ
เราไม่ต้องบอกเชฟเก่งเราจับไก่สักตัวหนึ่งได้ไหม <laughs> อ๋อพ่อเขาอยู่นี่
ได้ได้ <laughs> อยู่นี่
มาทักทายลุงค่ะสวัสดีค่ะ ทำอะไรคะ
ทำรั้วหมูเข้าไปได้เข้าไปเลย
อ๋อ โอ้ยผ้ากลับมานี่สวยมากเลยอะ
อินดี้ครับ เข้าไปเลย หมูอยากออกกล้องมาแล้วน่ะ
นี่ หมูป่า เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นหมูป่ากับไม่เป็นหมูป่าพี่
ลายมันมีอ่ะ
ลายมันมีเหรออ๋อ
ลายมันจะออกครับ
นี่ขนมันจะแข็งๆนะคะทุกคน
เนี่ย ดูหลังมันเนี่ยเป็นหมูป่าถ้าหลังมันจะเนี่ยคล้ายๆหลังอานนะครับ
อ๋อ อืม
ดูหูด้วย
อ๋อหูมันตั้งเนาะ
ใช่
หูมันไม่ได้แบงอย่างนี้นะ
ใช่
แต่ถ้าอันนี้เป็นหมูมดนะคะ <laughs> โอ้ที่นี่น่าจะมีหน่อเนาะ
หมูบน อืม
ยังบอกออกอ๋อ อันนี้เลี้ยงทั้งหมดกี่ตัวคะ
มาโจ๊ะๆมันๆมาพ้องเนี่ยเผื่อท่านแบบจะลุกขึ้นเต้นกะผมว่าได้เหมือนกันเนาะ
นี่ก็คือทำเล้าหมูนะคะ
เนี่ยอยู่ตรงนู้นอีกนะตัวเล็กอยู่ตรงนู้นนะตัวเล็กหมูป่า
อ๋อค่ะทุกคนเดี๋ยวน้องจะพาไปดูหมูป่าตัวเล็กค่ะ โอ้ย มันจะกัดไหมอ่ะ
ไม่กัดครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้ใครเหรอคะ
อันนี้เป็นเนี่ยที่ขายทอผ้านะครับ
อ๋อ
เจ้าของร้านทอผ้า
เป็นกะเหรี่ยงไหมอ่ะ ขายโซฟาเป็นกะเหรี่ยงไหมคะ
ภรรยาภรรยา
อ๋อภรรยาเป็นกะเหรี่ยง
นี่ไงน้องมดตัวเล็ก
จับได้ไหม
ได้ระวังนะระวังแต่ก็ไม่มันจะให้จับไป
<laughs> เดี๋ยวหมูป่าวิ่งหนีในป่าแล้วนะ อันนี้ตัวแม่เหรอ
นี่เป็น ตัวแม่กับตัวผู้ทั้งหมดมี6ตัวมั้งไปไหนหมดแล้วไม่รู้ ตัวนี้จะดุหน่อยระวัง
โอ้ยดูสายตาสิ
ตัวแม่อันนี้เป็นตัวแม่จะดุหน่อย
ไม่ใช่ว่า <laughs> หนูจะกลายเป็นหมูแทงนะคะ
บรรยากาศสุดยอดครับบ้านสวนเชฟเก่ง
ใช่ค่ะ มีหน่อด้วยอ่ะ
แต่ไก่ไปไหนแล้ววะ
ข้างๆนี่มีเห็ดถอบไหมเนี่ย
เอ้ไม่รู้เนอะอยู่หากะ
เนาะ ดูอ่ะเป็นป่าหมดเลยอ่ะ
มันตามหมดแล้ว
สุดยอดครับ
ก็อันนี้ใบมันกินได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่เหมือนต้นเมื่อกี้
นี่
ถ้าไทยใหญ่จะเอามาต้มใส่
เห็ดถอบ
ใช่ใช่ใช่
แกงใส่เห็ดถอบนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าลูกมันอะออกมามันจะแบบสีแดงสีเขียวแล้วก็สีดำเนาะ
ใช่สีดำสีดำออกจะหวานสุดใช่
อร่อยมาก
ตอนนี้มันยังไม่สุก
ใบมันจะออกเปรี้ยวๆนะคะทุกคน นี่ก็ตอนนี้ก็มาแย่งหมูกินก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกับข้าวนะคะ ค่ะ
แต่ไก่ไปไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้
กลัวเราจับกินหรือเปล่าพี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมันมามันอยู่แถวนู้นนู่นไงนู่นนู่นนู่น
<laughs> ค่ะ อ๋อ
นู่น
อยู่นู่นนะคะนี่ก็เป็นสวนกล้วยใช่ไหมพี่
ขาว ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
จับลื้อจับลื้อ
ดับหรือ นู่นหนีไปนู่นละ ปกติมันมีเยอะนะไก่เนี่ย
อันนี้สะเดาใช่ไหม
ใช่ครับผม สะเดาตำมาตำมา
สะเดามาจากขมๆนะคะ
ผม ไทยใหญ่เรียกตำมา
ตำมาภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอะไรนะ
ตำมา <laughs> ตำมา
ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน
นี่ไงไก่มีตั้ง5-6 ตัวนู่นนู่นนู่น
ค่ะ
ง่ายดี
ทุกคนคะตอนนี้เรามาทักทายพี่ตั้มก่อนค่ะที่ถือกล้องให้น้องนะคะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะพี่ตั้ม
บ ใช่ครับ
นี่นะคะวันนี้รบกวนอีกวันหนึ่งนะคะ
ครับ เดี๋ยวจะพา ยังได้รบกวนอีกหลายๆวันครับยังไม่ได้พาไปหาปลาสังแง่เลยครับ
อยากได้ปลาสังแง่มากเลย
เดี๋ยวลองดูว่าน้องมดจะหมานไหม
คือน้องจะแบบจะมาเรียนรู้กับพี่ๆเขานี่จนน้องจะหาปลาเองได้นะคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวให้ลุงหนวดสอนวิธีการใส่เบ็ดใส่เหยื่อแล้วก็การยามปลาสังแง่นะครับ
ค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็จะมาเป็นลูกศิษย์พี่ๆเขาก่อนนะคะ
ครับแต่วันนี้มาดูการทำ
นี่ หมูกระบอกค่ะ
หมูกระบอกไม้ไผ่ครับ
ตอนนี้เชฟเก่งก็มาตักไม้ไผ่นะคะ นี่นะคะ <laughs> เชฟเก่งหน้าแดงแล้วนะคะทุกคนไม่รู้ไปโดนอะไรมานะคะ
ตากแดด
อากาศมันร้อนอากาศมันร้อน
ร้อน
ในแก๊งนี้คือจะเซลเชฟเก่งเยอะหน่อยนะคะ
อากาศมันร้อนครับ
นี่นะคะ คือ ทุกคนที่นี่นะคะเขาจะมองน้องเป็นน้องชายนะคะ นี่ค่ะ
พี่เก่งว่าของพี่เก่งตรงนี้
มี
อ๋อนั่นน่ะเอามาเป็นป้าเราอยู่ฝั่งนี้
มีกี่กระบอกอะพี่
มีสี่กระบอก
ก็ ออกไปหมดที่ไหนออกไป
เดี๋ยวถ้าหมูไม่พอก็เอาหมูป่านะเข้าเพิ่ม
นี่นะ พี่เก่งพูดแล้วนะคะทุกคนว่าถ้าสมมุติว่าหมูไม่พอนะคะให้เอาหมูจัดเล้าได้เลยค่ะแล้วก็ถ้าอยากกินไก่อบฟางก็เอาจัดเล้าได้เลยนะคะเมื่อกี้เห็นหลายตัวอยู่ค่ะ ก็อยากจะลองกินไก่ที่หัวเล็กๆอ่ะเมื่อกี้ไก่อะไรนะ
ไก่ต๊อกเหรอ
ไก่ต๊อก
ไก่ตอกอะค่ะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะพี่เก่ง
พี่ก็ยังไม่เคยกินเลย
เหรอ พี่จ่ายให้น้องสักตัวสิ
อยากให้น้องสักตัว
เดี๋ยวสักวันจัดแน่
นี่นะคะ เดี๋ยวอีกวันหนึ่งพี่เก่งบอกว่าไม่ต้องมาแล้ว นี่ค่ะเดี๋ยวเรามารอดูเมนูของเราดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อน
นี่ตอนนี้ก็เราก็เตรียมหมูสามช้างไว้ก่อนนะคะแล้วก็มีดค่ะ เขียงค่ะนี่นะคะมีดของเรานะคะ ก็น้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่านี่ไม่เกี่ยวนะคะมันนั่งกินเฉยๆมาพี่ หายไปหมดเลยค่ะตอนนี้ ทุกคนคะหลังจากที่น้องอยู่นานค่ะน้องสังเกตเห็นไก่ในเล้าเนี่ยค่ะ น่ากินมากเลยนะคะทุกคน นี่ นี่ มีอยู่ในเล้าอยู่ทั้งหมด2ตัวนะคะ ตัวใหญ่ด้วยค่ะ น่าจะเป็นตัวผู้นะคะ พี่เก่ง ในเล้านี่ให้กินไหมพี่
โอ้ไม่ได้ครับไม่ใช่ชนครับ
<laughs>
<laughs> อันนี้มันเนื้อมันเบื่อครับเนื้อมันเบื่อ กินไม่ได้ครับเบื่อ
เอาฝาลงกันเหรอพี่
พี่เต้า
ครับ
หนูบอกว่าในเล้านี่กินไม่ได้แล้วพี่เก่งรีบปฏิเสธเลยอะ
โอ้ อันนี้ไม่ได้ครับ ตัวนี้มีราคา อันนี้มีราคาครับ
เนื้อเบื่อเนื้อเบื่อ
อันนี้
เนี่ยแหละ คือต่อไปหนูจะมาไม่ได้แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวดู
หั่นหมูนะ
ค่ะ
หมูก็
ตอนนี้ก็
ตำนั่นน่ะ
ลุงหนวดก็จะมาหั่นหมูค่ะ
ตำแล้วครับ
ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงใช้ว่าลุงหนวดเนาะ
ฉายาประจำกลุ่มเมื่อก่อนแกจะไว้หนวดเขาเยอะหน่อยตรงนี้เป็นแฟนคลับน้องมดไงน้องมดมาก็เลยโกนหนวด
อ๋อ อ๋อ
ได้ละ
โอ
โกนเขาตัดผ้ม
ย ขอบคุณค่ะ
เมื่อก่อนนี้จะไว้แบบพวกขับรถ10 ล้อครับผมยาวไว้หนวดไง
อ๋อ
เลยเรียกลุงหนวด
อ๋อ นี่นะคะ หั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ นี่
รถไทยด้วยมั้ง
มาหั่นหมูว่า
นี่นะคะ ส่วนเชฟเก่งก็จะมาตามกระเทียมไว้นะคะ
เทียม
ใช่แล้วครับ
นี่ ใช้กระเทียมนี่เยอะไหมคะพี่
ก็กำมือหนึ่งนะครับ
ตอนน้องหนวดถ่ายยังอ่ะ
ไอ้มีนั่นนะ
อ๋อ ค่ะ
จะมาทำเทียบเอาเทียบหมีเดีย
เนี่ยมันก็เจ๊มาแล้วซิมาน่ะ
นี่ค่ะ แล้วสิ่งที่ขับไม่ได้ก็คือข้าวเหนียวใช่ไหมพี่หนวด
ใช่ใช่
ครับผม
นี่ค่ะ
ข้าวเหนียวแต่ไม่จะใส่ไม่เยอะนะครับไม่จะใส่เยอะ
ส่วนผสม
ใส่นิดเดียวนะคะ
นะเดี๋ยว
นี่ก็เป็นข้าวเหนียวค่ะ
ครับผม เราแค่มันจะเปรี้ยวไวหน่อย
นี่นะคะ นี่
ข้าวเหนียวเกลือผงชูรส
คือหนวดบอกว่าจะไว้กี่วันคะ
กระเทียม
ถ้าสมมติว่าเราทำเสร็จ
อยากให้ดีต้อง2 คืนถ้าอยากเปรี้ยวนิดนึงก็3 คืนอย่าให้เกินนั้น ถ้าอยากจะไว้กินนานๆก็ ไว้สัก3 คืนแต่ว่าคืนที่ 4ต้องเอามาใส่ตู้เย็นไว้ละ
ตู้เย็น
ที่พี่ว่านานนี่คือเป็นปีได้ไหมคะ
มันก็ได้ถ้าใส่ตู้เย็นไว้แล้วไฟไม่ดับนะ
ได้นะได้จริงๆจริงๆถ้าแช่ตู้เย็นได้
มันได้ เพราะความเปรี้ยวมันจะหยุดอยู่แค่3 คืนถ้าเรามาใส่ตู้เย็นแล้วมันจะไม่นั่นละ
ได้
ใช่ค่ะ
ครับมันก็ได้มันจะได้แต่ถ้าเราทิ้งไว้ข้างนอกมันจะเปรี้ยวเกินละถ้ามันเกิน3 คืนไป
นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำนะคะ
ไม่ยากเครื่องปรุง
ก็เหมือนหมักเราหมัก
ไทยเนาะ
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือจะมาปรุงนะคะ
ทอดนั่นแหละ
อันนี้ต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ ซอยเสร็จนะคะ
ครับ ใส่มากอร่อยมากใส่น้อย
อร่อยน้อยแล้วก็หัวก็ร่วนเยอะค่ะ
อร่อยน้อย หัวล้วน
อูมามิ
<laughs> อูมามิมากเลยนะคะ
อูมามิพอ
ทุกคนนี่ค่ะ
ทั้งหมดกินเค็มไหม
ไม่ค่อยเค็มค่ะ ไม่ชอบเค็มเท่าไหร่ค่ะ
ไม่เค็มไปไม่ต้องเค็มละ
นี่ค่ะ ก็ใส่เกลือใช่ไหมคะพี่
ครับ
นี่นะคะ
เกลือ2 ช้อน ผงชูรส2 ช้อน
2ช้อนนะคะ
เกลือสัก2 ช้อนครึ่งครับผมเพราะมันหมัก
อ๋อค่ะ
เราหมัก
เป็นลำหล่นนะหมอ
ทอด ก็ไปล้ำรสเล่นนะ
อ้าวจึงมาลงจมูก
นี่2ช้อนครึ่งนะคะ
เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับแล้วก็ยำไปเรื่อยๆ
นี่นะคะ เดี๋ยวน้องต้องลองไปทำเองบ้างแล้วล่ะ
ครับผมยำไปเรื่อยๆ
จัดไป
นี่ก็คือพี่หนวดล้างมือแล้วนะคะทุกคน
ล้างแล้วครับผม <laughs>
ใช่ค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ค่ะที่น้องมากับพี่เขา
นวด
จนวันหนึ่งที่จนเพชรกันเร็วกันนะครับ
บ่อยๆนี่คือพี่เขาใจดีกันนะคะ นี่
อันนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคลุกอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ครึ่งชั่วโมงให้มัน
เอาจนมันเหนียวอ่ะ
อ๋อ
เหนียวเออ
นี่แหละเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้
เคล็ดลับเคล็ดลับ
นี่แหละเคล็ดลับ
บางคนไม่รู้ก็คลุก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 
อ๋อ
ก็คือเคล็ดลับของแต่ละคนนะคะ มันจะอร่อยไม่อร่อยก็ขึ้นอยู่กับที่มือตัวเองนะคะไหนนะ
อ๋อ ใช่
คือว่าต้องให้เกลือให้ผงชูรสมันเข้าเนื้อครับใช่
ให้เกลือมันเข้ากันนะคะ
เดี๋ยวจะไป หาน้ำมันเครื่องมาให้ลุงหนวด
หาน้ำมันเครื่องครับหาน้ำมันเครื่องมาแบบลุงโนด
ลุงหนวด
เชฟเก่งไปหาน้ำมันเครื่อง
ทำไมอ่ะน้ำมันเครื่องไปทำอะไรพี่
ไอ้ไทยนะครับ
เดี๋ยวเครื่องมันจะติดขัด
อ๋อ
เครื่องมันจะติดขัด
เครื่องมันจะนี่หน่อย
เดี๋ยวเครื่องมันจะน็อก
อ๋อหนูเข้าใจแล้วค่ะ นี่ ก็ใช้เวลานวดให้มันเข้ากันเลยใช่ไหมพี่ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน
ครับผม ครับเดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับว่ามันถ้าเวลาได้รอบแรกจะเป็นยังไง
ค่ะ นี่ค่ะ
ผม ประมาณครึ่งชั่วโมง
นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเหนียวแล้วค่ะ แล้วก็ จะมาใส่อะไรต่อคะพี่หนวด
กระเทียมครับผม
กระเทียมใส่เลยน่ะ
ใส่เลย
นี่นะคะ
ใส่กระเทียม เอาข้าวหนูใส่น้ำหวานแล้วกันแล้วก็ ข้าวเหนียว
นี่
ต้องน้ำ
ใส่ลงมา
ฉีกๆหน่อย
ใส่ลงมาเลย
พอดีว่าปกติหนูเห็นเขาทำเป็นข้าวสวยเนาะแต่อันนี้ใช้ข้าวเหนียวนะคะทุกคน
บางคนทำกาแฟ ครับผม
มีสูตรลุงนวดสูตรลุง
สูตรใครสูตรมันนะคะ
พอแล้วครับผม
นวด พอหน่อย
นี่
ครับ แล้วก็นวดต่อไปครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผม
ถ้าได้เสร็จ ก็ต้องใส่ในกระบอกไม้ไผ่ใช่ไหมพี่
ครับผม
ใช่
นี่ค่ะ วันนี้ก็ได้ พี่หนัวกับพี่ตั้มมาเป็นพ่อครัวให้นะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับพี่ๆเขาไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะมาเรียนรู้ การเอาตัวรอดในป่าค่ะ นี่ค่ะ คือได้อะไรเราก็จับมากินเลยค่ะ
โดยเฉพาะหมูป่าเชฟเก่งครับยังไม่มา
ใช่ค่ะ <laughs> โดยเฉพาะหมูป่าเชฟเก่งนะคะอย่าอยู่ในเล้านะคะ
มาขึ้นแล้ว มาขึ้นมาวะมาขึ้นมาวะ
เอา หนีออกไปหนึ่งตัวเหรอพี่
ใช่หนีขึ้นดอยแล้วก็ตอนแรกก็กะจะพาทีมงานกันไปหาแล้วอยู่ๆเมื่อวานช่วงบ่ายๆกลับมาเองสงสัยคงหิวอ่ะคือเพราะว่าเคยให้อาหารไงคงหากินไม่ค่อยเป็นแล้ว
อ๋อ อ๋อ อืม
ก็นี่ไงที่น้องมดบอกไงเนี่ยพวกอาหารมันแหละ ในถังเนี่ยที่
อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่อาหารน้องใช่ไหม
ใช่
<laughs> ทุกคนคะ ตอนนี้พี่หนัวบอกว่าเริ่มเหนียวแล้วค่ะ
เริ่มจะได้แล้วครับผม
เริ่มได้แล้วนะคะ ใส่ข้าวเหนียวไม่เยอะนะคะ ที่เตรียมไว้คือใช้ไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ
ใส่แค่นิดเดียวครับ
ครึ่งเดียวครับ ครึ่งของครึ่ง
ไม่ถึงครึ่งด้วย
ไม่ถึงครึ่ง
ครึ่ง
ซ้ำค่ะ
ครึ่งของครึ่ง
ก้อนเดียวมาเนี่ย <laughs> ที่หายไปเนี่ย
เศษ 1/4เศษ 1/4
ใช่ค่ะ นี่
เนี่ยเวลาก็จะได้ดูนะครับเนี่ยมันจะไม่เลื่อนมันจะเหนียวติดกัน
นี่มันเหนียวแล้วมันจะไม่แบบมีน้ำย้อยนะคะ ทุกคน มันจะแห้งๆค่ะ
เหนียวติดมือแล้ว
หอมมากเลยหอมกระเทียมนะคะ
หอมกระเทียมเดี๋ยวเราจะมันออกเปรี้ยวๆนิดนึงมีกลิ่นเปรี้ยวนิดนึง
เดี๋ยวทุกคนจะบอกว่า จะหอมได้ยังไงเพิ่งนวดเองเนี่ยค่ะหอมกระเทียมนะคะทุกคนใช่
หอมจริงๆมันจะหอมกระเทียมหอม
หอมกลิ่นกระเทียมมันออกครับ
ถ้ามันเข้ากันถ้ามันไม่ทำอย่างนี้มันจะ เหม็นคาวทันทีอะลองนะถ้าหมักแป๊บเดียวนะถ้าไปให้มันเลื่อนๆมันจะไม่หอมแล้วกระเทียมจะเหม็นคาวแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวน้องจะพามาทักทายเพื่อนน้องคนหนึ่งค่ะชื่อเมืองค่ะนี่ค่ะ สีชมพูมาเชียวค่ะทุกคน
บ่าเมืองมาแล้วครับผมบ่าเมือง
ถ่ายคลิปผมถ่ายคลิป หาเมืองครับ
สวัสดีค่ะพี่เมือง
คลิปอยู่นี้ สวัสดีครับ
นี่นะคะพี่เมืองนี่คือเรียนโรงเรียนเดียวกันนะคะ
ถ่ายคลิปเรียบร้อย
โอ้เหนียวติดหนึบแล้วครับผม
ที่ไหนมันส่ง
นี่
ครับผม
หมูกระบอกไม้ไผ่
หมูกระบอก
หมูกระบอกไม้ไผ่ค่ะ
หมูกระบอกหมูกระบอก
เคยกินไหมพี่ แสดงว่าไม่เคยกินฝีมือพี่หนวดเหรอ
ไม่เคยทำให้ใครกินนะเนี่ย
ก็วันนั้นแหละ
โอ๊ย
วันนั้นอ่ะทำว่าจะเอาลงไปให้ไอ้ย่างกินที่น้ำปลายน่ะลืม
ลืม
ทุกคนได้ยินไหมหนูโชคดีมากเลย
ไม่เคยทำให้กินนะครับ
ครั้งแรกเลยขนาดพี่เขาอยู่ทีมงาน
พี่หนวดบอกไม่เคยทำให้ใครกินนะ
ตำใจมาบกแต่ไม่ยังล่างออกเลย
ทีมงาน นั่งหมดแล้วนั่งหมด
<laughs> พี่ตาบอกว่าขนาดอยู่ทีมงานเขายังไม่เคยทำให้กินนะคะ
ตอกกัน บอกว่ามีหูหมดเลยเนี่ยกำมีหูแมงแมงอะไรมาแน่แน่หมอนั่นไปก่อน
เนี่ยนะ
อ๋อไม่
อยู่ทีมงานเดียวกันยังไม่เคยได้กินนะจะบอกให้
ล่างหมดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ลุงหนวดมาทำให้เพราะว่าชอบติดตามลุงมดมานานมากแล้วลุงหนวดชอบ
ส่วนมากจะเป็นพานล่าปลานะครับกับข้าวไม่ค่อยทำ
ขอบคุณค่ะพี่หนวด คือแบบ
เสร็จแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับผมใส่
ใส่
จากพาน
ได้ดี
อ๋อ
หาปลาวันนี้
กระบอกเราจะเล็กไปนึง
ใส่ทีละก้อนเหรอพี่
ครับผมใส่ไปเรื่อยครับ
ใช่ เดี๋ยวเราค่อยจะกระทุ้งเอา
อ๋อ นี่นะคะ
ตั้มอยากใส่สักกระบอกไหมครับยัดใส่เลยครับผม
มา เดี๋ยวขอล้างมือก่อน
ค่ะ
ล้างมือ
หนูก็อยากลองใส่ดูบ้างอ่ะพี่
กระบอกมันเล็กไปหน่อย ใส่เลยครับใส่คนละกระบอกครับเดี๋ยวให้ตั้มใส่เลยครับ
มา
เดี๋ยวหนูไปล้างมือก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวให้พี่ตามถ่ายให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ใส่ไปกระทุ้งไปครับ
กระบอกมันเล็กไปหน่อยนะครับกระบอกใหญ่พวกเอาไปทำอย่างอื่นแล้วตัดมา
กระบอกใหญ่ไปทำหุงข้าวทดลองหุงข้าวอีกเมื่อวานครับ
เอาเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้ดีไหมพี่มันต้อง
คราวหน้าจะ ดี
ดี
เลือก
สามกระบอกนี่ดี
ครับผม
ดีๆนะคะนี่
อันนี้ดีครับ
ไปเลย
แล้วก็ ดู หอมมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเช็ดนะครับ
หอมนะคะทุกคน
ใส่สองสามชิ้นแล้วก็กระทุ้ง มันไม่ลง
ใส่2-3ชิ้นนะคะทุกคนหนูใส่แค่ชิ้นเดียวมันก็ไม่ลงแล้วค่ะ
ใส่ชิ้นหนึ่งสองแล้วก็สองที่ที่สองที่ที่สามแล้วน้องมดค่อยกระทุ้งเอาอ่ะมันจะได้แน่น แต่ใส่ทีละชิ้นนั่นแหละ
หนูว่าวันนี้นี่โต๊ะพี่เก่งพังแน่นอนค่ะ
เอาตรงนี้นั่นก็ได้นะตรงที่เรานั่งอ่ะไม้สักมันใหญ่หน่อย
เช็คมาว่าทำอะไรกัน โต๊ะพังหมดแล้ว
เชฟกำลังไปหาน้ำมันอยู่ สงสัยน้ำมันรถหมด
หมดกลางทางนะคะ
เต็มแล้
คน นี่
สายลุยแซบครับน้องมดสายลุยกินแซบวันนี้ มาขอเป็นไอ้อะไรนะเขาเรียกว่า
หามาเรียนรู้
มาเรียนรู้กับลุงหนวดเนาะ
ทำหมูส้มค่ะในกระบอกไม้ไผ่ค่ะ เผื่อเวลาเราเข้าป่านะคะ เราได้หมูมาค่ะ ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ได้หมูได้ปลามานะคะ แล้วก็มันเราเก็บไว้นานไม่ได้เนาะเดี๋ยวมันจะเน่าแล้วก็ทำแบบ
เอาตองปิดไว้ก่อนเนาะ ถ้ามันแน่นแล้วก็เอาใบตองปิดไว้ก่อน
พี่เราข้าวเหนียวนี่เรานึ่งในกระบอกไม้ไผ่ได้ไหม
ได้นะเหมือนข้าวหลามอ่ะเหมือนข้าวหลามได้
อ๋อเออใช่เรายังกินข้าวหลามได้เลย
ได้
เราต้องแช่ข้าวเหนียวไว้ก่อนนะคะ
กระบอกไม้ไผ่เราจะพอไหม
ไม่พอเราห่อใบตองไว้ก็ได้ค่ะ
ได้ไหมลุงหนวดได้ไหมหรือว่าไม่ได้ได้นะน่าจะได้เหมือนกันเลย
ใส่ถุงก็ได้
เดี๋ยวใส่ถุงไว้
เราห่อใบตองดีกว่ามันจะหอมกว่า
หอมใบตองหอมใบตอง หอมใบตอง
ยางมีไม้เราไม่ตอกเหมือนในแต่เหมือนเขา
ไม่ได้เตรียมตอกไว้
หมอตอกก็เลยล็อกเล่นแบบเปิดแพ้ตอก บอกว่า
เมื่อหาหนังตรงวันนี้เนาะตาหมอกมีหนังวงก่อนครับ เมื่อเอาบอลนะคุณ
ไม่ลงนะคะ
วันนี้ขุนเมืองของเรามาครับ
ปิดแล้วครับ
ขุนเมือง
เดี๋ยวค่อยรัดอีกทีนะกันแมงวัน
ทีมงานจิโกฟิชชิ่งครับทำงานครับขุนเมืองนี่ไม่ค่อยได้ออกช่องจิโกฟิชชิ่งเลย มัวแต่ทำงาน
อันนี้เต็มหรือยังเนี่ย
เพื่อนตัว
เต็มแล้วครับผม
ไหนมา
ใส่ได้ชิ้นนึงเพราะเดี๋ยวเราใส่ใบตองปิด
มาเพื่อนตัวหน้าตาหลังจากใส่เสร็จก็ดูหน้าตา
คือแบบ
ไหนดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
นี่ นี่นี่นี่ยังไม่เต็มนะคะ
นี่ยังไม่เต็ม
นี่แต่ของพี่หนวดได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเอายางรัดไว้นะครับ
เดี๋ยวไปเช็ดกระบอกกันทำความสะอาดกระบอก
ทำความสะอาดเดี๋ยวใครให้เสร็จอีกหนึ่งกระบอกนะครับ
ยาง
เต็มแล้ว
ครับใบตองปิดได้
โอ้ฝีมือน้องใช้ได้เหมือนกันเนี่ย นี่ทุกคน
นี่เต็มแล้วครับ
เต็มแล้วค่ะ เต็มไม่เต็มไม่รู้ค่ะ เต็มไว้ก่อนค่ะ
เต็มไปก่อน ใบตอง
เราใบตองนี่ใส่กิ่งช้าอ่ะพี่
พับแล้วก็ใส่เลย
แล้วก็ปิดไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันต้องปิดจนสนิทนะครับอย่าให้โดนแมงวันในพวกนี้ไม่ได้
แต่ตอนนี้เราปิดไว้ก่อนกลัวแมงวันมัน
นั่นแหละหาพลาสติกมารัดอีกรัดให้แน่นไปเลย
นี่ อ้าวหนังตรงนะคะ
หนังตรง
หนังตรงนี่เป็นภาษาอะไร
หนังตรงภาษาไทยใหญ่เรียกหนังตรง
หนังยางนี่เองนะคะเรียกว่าหนังตรงค่ะ ภาษาน้องเรียกว่ารอเบอร์ค่ะ
รอเบอร์
รอเบอร์ค่ะใช่ค่ะ
ภาษาไทยใหญ่นี่เรียกหนังตรง
หนังตรงนะคะ นี่
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาล้างมือก่อนค่ะ
ล้างมือก่อนเดี๋ยวที่เหลือปล่อยให้ลุงหนวดจัดการ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มาเรียนรู้ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้าเสร็จ จะถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบค่ะ
เพิ่ม
ทุกคนคะอันนี้ก็เพิ่มความหนานะคะ ของ
กันแมลง
การแมลงวันนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราปิดไม่สนิทนี่ถ้าแมลงวันไปไข่นี่เราก็กินไม่ได้แล้วนะคะ
อดแล้วครับผม
ใช่ค่ะ เราต้อง
เสียของหมด
ทำแน่นๆนะคะ เสียของเพราะว่าช่วงนี้หมูมาแพงนะคะ
หมูมันแพงเลย
<laughs> ถ้าไม่แพงก็คือไปเอาจากเล้าพี่เก่งได้เลยค่ะ <laughs> เป็นหมูป่าด้วยนะคะทุกคน
กินน้ำน้ำมัน
นี่ค่ะ ใส่ไหลช้างหน่อยนะคะ
ใส่ได้หลายชั้นหน่อย
แล้วก็จะต่อด้วยพลาสติกใช่ไหมพี่
ครับผมพลาสติกปิดไอ้รอบนอกกัน
ที่เรา ใช่ค่ะ
ไอ้นั่นเฉยครับกันแมงนี่มันก็หลายชั้นละ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราใส่เป็นใบตองนี่นะคะ เพราะว่ามันจะได้กลิ่นหอมค่ะ แล้วก็เข้ากับธรรมชาตินะคะ ที่จริงนี่ถ้ามีตอกก็ใช้ตอกมากก็ได้นะคะ
ใช้ตอกนะครับ
นี่ค่ะ แต่อันนี้
แล้วถ้าเป็นตอกเดี๋ยวไปลอกเลียนแบบเขาอีกนะ
<laughs> นี่ค่ะ
จะตกค่าตกมาค่าติดดีนะ
นี่ แล้วก็จะหุ้มด้วยพลาสติกนะคะ
ได้เลย
สนใจสั่งได้เนาะ
นี่
เดี๋ยวมาวัดกันวันแกะอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานเราอีกทีหนึ่งก็ตอนที่เราแกะออกมานะคะ แล้วก็เราจะผ่าให้ทุกคนดูค่ะ แล้วก็ประกอบอาหารนะคะ นี่ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ หมูกระบอกเราก็เสร็จแล้วค่ะ ได้ทั้งหมด3กระบอกนะคะ เพราะว่าเราเอาหมูมาแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ก็คือหมู1โลนะคะ
หมู1 กิโลครับผม
นี่ค่ะ ได้ 3กระบอกนะคะ
ได้อยู่
ก็ถ้ากระบอกใหญ่กว่านี้ก็
ประมาณ2กระบอก
2กระบอกนะคะ แล้วก็ต้องปิดหัวแน่นๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็พี่หนวดก็ปิดแน่นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ มันไม่ออกเลยนะคะ นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องต้องขอขอบคุณพี่หนวดค่ะ ที่มาสอนวิธีการทำหมูกระบอกนะคะ
ผม
ขอบคุณค่ะพี่
ครับผม
แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ ที่น้องทักไปนะคะ ก็คือพี่ตั้มนะคะ พี่ตั้มนี่ชื่อช่องอะไรนะพี่
จิกโกฟิชชิ่งครับผม
จิโกฟิชชิมนะคะ ก็คือน้องอาจจะจำช่องพี่เขาไม่ค่อยได้นะคะ พี่เขาก็กลับไปแล้วค่ะ ต้องรีบกลับไปทำงานนะคะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่เขานะคะ พี่ตั้ม แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ขับไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็น้องก็ใช้พี่เขาถือกล้องให้ค่ะ
เชฟเก่งครับเชฟเก่ง
ค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่เชฟเก่งด้วยนะคะ ที่ถือกล้องให้แล้วก็ให้มาใช้สถานที่นะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะพี่
ครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอร่ำลากับ บรรยากาศในสวนของพี่เก่งนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย